ซีรีส์ที่แล้วนะครับทำเอาพุงออกซีรีส์นี้แม่งก็เอาพุงออกเหมือนเดิม <laughs> อ่าไม่ได้เจอกันนานนะครับก็เอ่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือผมบอกว่าผมเนี่ยก็คือน้ำหนักขึ้นเหมือนกันนะคือเรียกว่า พังอ่ะพังไม่เป็นท่าเหมือนกันนะครับช่วงโควิดเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะน้ำหนักขึ้นหลายโลแล้วผมว่าหลายๆคนก็เหมือนกันนะคือไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยนะครับดูอันนี้คือสภาพณตอนนี้นะณตอนนี้เดือนกันยานะครับก็คือลดมาแล้วก่อนหน้านี้คือบวมแบบเป็นหมีเลยอ่ะนะตอนนี้ก็ยังหมีอยู่นะ <laughs> แต่มันมีมันมีมันมีทรงเดิมเห็นไหมมีแบบมีกล้ามอกเออมีกล้ามอกมีหัวไหล่มีแขนพอมีบ้างนะครับนะในซีซั่นนี้มันก็เหลือโจทย์ที่ว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันแบบมีกล้ามท้องที่มันชัดที่มันนูนกว่านี้นะครับใน ในซีรีส์นี้เนี่ยก็จะเห็นการออกกำลังกายของผมหลายๆอย่างนะเพราะว่าอย่างช่วงโควิดมาเนี่ยผมไม่ได้เข้าฟิตเนสผมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเอ่อเริ่มวิ่งมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะแบบไปแข่งงานงานวิ่งพวกนี้นะแล้วก็มีเรื่องของการยกเวทนะครับแล้วก็ซ้อมมวยไปต่อย Idol Fight นะครับให้ดูสภาพหุ่นอีกทีนะเห็นนะมันก็มีแบบมียังมีห่วงยางอยู่นะครับใครที่อยากเริ่มพร้อมผมไปนะแบบใครที่แบบเอ่ออาจจะมีไขมันมากกว่านี้นะครับหรือว่าอาจจะอยู่ประมาณนี้หรือใครที่แบบว่าเอออยากจะแบบหาแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักก็ติดตามกันนะครับ โอ้เวหมดพอดีครับ โม่ <laughs> ก่อนที่เราจะไปวิ่งแล้วก็ทักทายเปอร์ ชอปเปอร์นะครับชื่อชอปเปอร์ นี่ซูโม่ โม่ <laughs> กำลังกินข้าวกันอยู่นะครับมื้อเช้า ก็ก่อน ให้แล้วเหรอแม่ นี่ให้ไปอีกรอบแล้วเนี่ยมันมันเดินมาเรียกกันเนี่ย กิจวัตรประจำตอนเช้านะครับก็คือตักขี้แมว เออ ใครนึกไม่ออกนะครับกลิ่นมันก็จะเหมือนแอมโมเนียฉุนๆหน่อย นะครับกลิ่นแบบตีขึ้นจมูกอ่ะใครใครเป็นลมแล้วเคยดมแอมโมเนียนะขี้แมวแม่งอย่างนั้นเป๊ะเลย อ่าเวหมดพอดีครับแก้วสุดท้ายก็ตอนเช้านะครับตอนเช้าผมจะกินเป็นเวโปรตีนก่อนเพราะว่าแบบเออเราเรานอนมาทั้งคืนแล้วเนี่ยคือมันก็ใช้ร่างกายมันก็ใช้โปรตีนแบบซ่อมแซมไปเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะเออตอนเช้าเนี่ยสิ่งที่มันจะต้องเติมก็คือเราก็เอาโปรตีนกลับเข้าไป ให้ร่างกายมันมีโปรตีนเอาไปซ่อมแซมพวกนี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเอ่อเริ่ม มื้อเช้าเนี่ยนะก็จะกินเป็นเวก่อนแล้วก็เป็นมื้อเช้ามื้อหลักเนี่ยก็จะกินพวกไข่ต้มบ้างหรือเป็นไข่คนเนี่ยประมาณสี่ฟองนะครับก็เอาจริงก่อนที่จะกินเวย์เนี่ยผมก็จะไปออกกำลังกายในตอนเช้าก่อนครับก็คือไปวิ่ง อ่ะนี่เป็นค่า วี โอ ทู max นะครับเป็นค่าหนึ่งที่ผมชอบดูมากเลยเวลาแบบซ้อมวิ่งมาอย่างเงี้ยคือพอพอเราวิ่งแบบเยอะๆอย่างเงี้ยวิ่งเร็วบ้างวิ่งเอ่อเป็น interval โปรแกรม ฮิต อะไรพวกเนี้ยค่า วี โอ ทู max มันจะค่อยๆขยับขึ้นนะครับตอนผมซื้อนาฬิกามาเนี่ยผม เริ่มที่ประมาณ สี่สิบแปด นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วง ห้าสิบสอง แล้วเรียกว่าดีเยี่ยมนะครับอย่างพวกนักกีฬาเนี่ยเขาก็จะประมาณ หกสิบ ขึ้นไปนะครับหรือประมาณหลอดสีม่วงเนี่ยนะอาจจะแบบว่าฟิตหน่อยนะฮะตอนนี้ก็มันก็บ่งบอกได้ว่าแบบเราทนแบบต่อความเหนื่อยได้ดีขนาดไหนนะครับการเอาออกซิเจนเข้าร่างกาย อ่านี่จะให้ดูมื้อเขาเรียกว่า productive meal นะครับก็คือใช้เวลาเตรียมน้อยมากแล้วก็ใช้เวลากินเนี่ยน้อยนะครับคือเราเอาเวลาอาจจะไปทำแบบทำงานสำคัญอย่างอื่นนะครับไม่ต้องมานั่งกินข้าวอะไรนานๆนะครับก็มีมื้อนี้นะครับมีกล้วยหอมกล้วยหอมลูกหนึ่งอ่ะซื้อเซเว่นซื้อตามร้านหาได้ทั่วไปนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอกไก่ปั่นนะครับจะปั่นเองหรือจะซื้อก็ได้นะอันนี้ผมซื้อที่ยิมนะครับปกติก็มีแบบปั่นเองบ้างอันนี้เนี่ยอกไก่ปั่นมัน สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับมีพลังงาน สองร้อยหกสิบ แคลโปรตีน ห้าสิบ กรัม โปรตีนเนี่ยตกอกไก่ประมาณอกไก่ดิบนะประมาณสองร้อยกรัมนะครับแล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตแปดกรัมมี fat สี่กรัมแบบนิดหน่อยสบายๆเห็นไหมครับเนี่ยแค่นี้เราก็ได้สารอาหารจากคาร์โบไฮเดรตจากโปรตีนและไม่ถึงนาทีนะครับไม่ต้องมานั่งกินข้าวเตรียมอะไรนานๆ
I want to be daring, baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder. Let me show you what a good time looks like. I want to be silly, baby, dance the night away. I'll kick my shoes off if I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. Baby, let your head down, be a little wilder. Baby, kick your shoes off, you don't have to hide it. Baby, let your head down, be a little wilder. Baby, kick your shoes off, don't hide it. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better, I dare you to be wilder.
จะเห็นผมเล่น weight น้อยหน่อยนะครับในซีซั่นนี้ก็ ตั้งแต่เช้าเนี่ยคือเห็นไหมว่าเป็นเป็นโปรแกรมที่ผมตื่นตื่นมาก็จะ cardio ก่อนคืออาจอาจจะเป็นซ้อมวิ่งนะครับคือหลักๆเนี่ยซ้อมวิ่งเพราะว่าจะไปลงงานวิ่งประมาณช่วงสิ้นปีนะครับงานบางแสนใครไปวิ่งก็เจอกันนะครับแล้วก็ประมาณช่วงสายๆเที่ยงบ่ายเนี่ยก็จะมาเป็นเรื่องของโปรแกรมการ weight training และ weight training เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเล่นเพื่อที่ที่จะสร้างกล้ามอย่างเดียวคือมันมีเรื่องของ performance ในการ วิ่งด้วยนะครับในการต่อยมวยด้วยก็คือต้องแบ่งแบ่งการฝึกแบบหลายอย่างมากตอนนี้นะครับคือเอาหมดนะก็แล้วก็พอผมเวทเสร็จเนี่ยนะครับในในแต่ละวันเนี่ยคือช่วงนี้บางทีมันก็เล่นได้แค่ส่วนเดียวหรือสองส่วนนะครับแต่ถ้าผมมีเวลาผมก็จะพยายามฝึกแบบ full body ให้มันแบบครบทั่วร่างกายเลยแต่ตอนนี้คือมันหลักๆมันก็จะได้แบบวันละส่วนแบบอกอย่างเงี้ยวันต่อไปก็อาจจะเป็นแบบหลังกับหน้าแขนอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอพอผมฝึกเวทเสร็จก็จะไปนอนงีบสักพักหนึ่งถ้าไม่งีบเนี่ยคือบอกเลยว่า recover ไม่ทันเพราะตอนเย็นมีซ้อมมวยอีกประมาณสองชั่วโมงอะเอาง่ายๆคือวันหนึ่งมันออกกำลังกายแบบ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วนะครับมันต้องมีเวลางีบตอนกลางวันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นผมผมก็น่าจะไปงีบก่อนสักนิดนึงนะประมาณครึ่งชั่วโมง
Dedicated to all the D Js all over the world. X in the place, everybody get many. Punks better cuff your lady, can't nobody tame me. Blame me for keeping a runny yacht rainy. Ladies used to hate me, now they coming out they panties. Girls on the jock, check. Pocket full of socks, check. Got a fat knot, check. Something don't squat, yeah. Down, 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 down for the block, yeah. Tryna be hot, but you flop, wanna be shot to the top, but you not. Wow. I ain't never seen so much green than when I seen when my team hit the scene. It must be a dream. Hit the stage, everybody holler. Getting thrown, ripping shows for a bigger dollar. Father, I don't wanna leave nobody toothless, cause they greedy in the middle of what I do best. You finna see me in the T V with a few guests. We bout to bubble, baby, get your
ไป เอาคู่เข้ามาคู่เข้ามา สะบัดลงไปไป ชับมายืนสบายสบายแนบยับชับมายับชับนี่แนบไปขวาแนบไปชับนี่ยับ จานเฮ้ยขึ้นเสียงหน่อย เออ ชับนี่งานยาวๆนะไม่ใช่ขวานะงานยาวๆตรงนะทีนี้แนบนะชับเออตรงยาวชับเออชับกดชับเออนี่ เอา ไป เอาไปเก้าจิกไป ขาหลังด้วย เชียร์ลงจุดเดิมจุดเดิม ชัวร์ โอเค
Die. Talking about you getting money, but it's funny to me. All you niggas living bummy while you fucking with me. I'm a self-made millionaire, thug living out of prison, pistols in the air. <laughs> Biggie, remember when I used to let you sleep on the couch and beg a bitch to let you sleep in the house?
โอ้โห ยังไหว ยังไหว เข้าไป
เร็ว
ไม่เจ็บ ไม่ปวด ทนได้ มาดิครับ
ไป
เออ มา
ไปกดไป
เออ
เชียร์ สอง ได้รอนะ สบายยกทำไมเอาไปยี่สิบ ไป หนึ่งเก่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไป แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลุกขึ้นแปดเก่งไว้ เก้า ยี่สิบเจ็ด
เอาจริงนะที่ที่ผมทำมาซีรีส์ในในรอบเนี้ยนะครับผมไม่ได้มี plan ว่ามันจะจบภายในกี่ episode มันจะจบภายในสิบ อี พี เหมือนตอนเอาพุงออกหรือว่ามันจะต้องลดน้ำหนักใน สามเดือนสิบกิโลอะไรเงี้ยนะครับมันมันกลายเป็นว่าเป้าหมายพวกนี้มันเป็นระยะเวลาที่มามาบีบเราให้แบบว่า พยายามเร่งอะพยายามเร่งให้มันแบบได้เร็วที่สุดคือคำถามผมคือแบบแล้วแล้วยังไงวะถ้าเกิดว่ามันมันจะมาภายในสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเงี้ยเราเราอดทนทำอดทนรอมันได้ป่ะนะครับมันผมว่าอะไรก็ตามอะที่มันได้มายากนะมันมันคุ้มค่ามันคุ้มค่าที่เราจะจะพยายามอะนะครับแล้วเราก็จะภูมิใจกับกับสิ่งที่เราพยายามมันแบบเต็มที่อะนะครับการมีเป้าหมายอะไรสักอย่างที่มันชัดเจนอะผมว่าถ้า ถ้าเราอยากได้มันจริงๆอะนะครับเรื่องระยะเวลาแม่งไม่สำคัญเลยโยนทิ้งไปได้เลยนะ ก็จะเห็นว่าในในซีรีส์นี้ที่ผมกลับมาทำนะครับผมมีเป้าหมายหลักๆอยู่สามอย่างนะจริงๆเรื่อง six pack เนี่ยมันก็เป็น เป็น challenge อย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้แบบว่าเออกลับมา diet อีกครั้งนะครับสำหรับใครที่เคยติดตามผมในตอนที่เอาพุงออกเนี่ยก็คือแบบ มัน มันเห็นแล้วเริ่มเริ่มลดมาแล้วเริ่มลดมาแล้วแล้วก็มันก็มีช่วงที่เออตัวผมเองมันก็ ผมก็คนคนธรรมดาเหมือนพวกเราอะคือมันก็มีช่วงเละเทะกันไปแต่ก็เนี่ยตอนเนี้ยก็กลับมาแล้วกลับมาก็ มาเริ่มพร้อมกันนะครับมาทำ challenge แบบสร้างซิกแพคไปด้วยกันแล้วก็ในในซีรีส์นี้ผมก็มีเรื่องของการซ้อมวิ่งเข้ามาด้วยนะครับซ้อมวิ่งเพื่อที่จะไปลงงานวิ่งแล้วผมก็มีเป้าหมายว่าอยากจะไปวิ่งมาราธอนที่ญี่ปุ่นเป็นมาราธอนครั้งแรกไม่ไม่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับคือเรามีเป้าหมายไว้ก่อนแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ การซ้อมมวยนะครับอีกหกเดือนที่ผมจะไปชกใน Idol Fight ก็ยังไงนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับฝากติดตามด้วยสำหรับการซ้อมมวยนะครับเพื่อไปชกใน รายการ Idol Fight นะยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเชียร์กันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ซ้อมมวยซ้อมมวยหนักมากนะครับซ้อมมวยแล้วก็เล่นเวทด้วยนะครับวิ่งด้วยอย่างที่เห็นเลยในสัปดาห์นี้นะครับเหนื่อยมากเหนื่อยทุกวันนะครับแต่ก็พยายามทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับหรือมีคำถามอะไรอยากให้แบบอยากให้แนะนำหรืออยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับการสร้างซิกแพคอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมาอ่านมาดูแล้วก็เฮ้ยตรงไหนที่เราเล่าได้แชร์ได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะได้แบบเห็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนแบบเออเริ่มต้นแบบ มาออกกำลังกายออกมา ดูแลตัวเองนะครับแล้วก็มาสร้างซิกแพคไปพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ